เคล็ดลับเปลี่ยนกระหนกให้เป็นกระจังหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการเปลี่ยนกระหนกให้เป็นกระจังก็คือเราวาดกระหนกนะครับขึ้นมาหนึ่งตัวให้มีโครงสร้างเป็นลักษณะตัวเหงาอย่างชัดเจนนะครับหนึ่งตัวนะ เมื่อเราใส่รายละเอียดทุกอย่างนะตามที่เราต้องการแล้วนะก็ให้เราทำสำเนานะครับไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกระหนกสองตัว หลังจากนั้นนะครับเราก็วาดส่วนยอดนะครับเป็นลักษณะจอมแหลงมานะ ให้มีลวดลายนะครับรายละเอียด ด้านบนนะครับขึ้นไปนะพอเราทำสำเนามาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลวดลายอีกข้างหนึ่งนะครับ เท่านี้เราก็จะได้กระหนกนะครับที่เปลี่ยนเป็นกระจังที่เรียกว่ากระจังปฏิญาณแล้วนะ ถ้าใครนะครับสนใจนะหนังสือนะครับที่เป็นแนวทางในการออกแบบนะเป็นการออกแบบลวดลายไทย หรือเป็นลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับ แนะนำเลยนะครับหนังสือเล่มนี้ลายไทยเพื่อการออกแบบนะครับของอาจารย์วุฒิชัยพรหมมาราคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ผมติดตะกร้าไว้ให้แล้ว